ผมมีตัวอย่างคอนเทนต์ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับท่านผู้ชมอดใจรอดูด้วยนะครับ ว่าคอนเทนต์นั้นจะเป็นอะไร ไปดูกันเลยครับ
กันว่าลายมือเนี่ยจะทำให้เราเจอเนื้อคู่ท่านผู้ชมว่าจริงไหม เดี๋ยวผมจะประกบ ฝ่ามือให้เข้าหากันให้ดูนะครับ ดูลายมือนะครับ เขาบอกว่าเนื้อคู่เนี่ย ดูลายมือก็รู้ ดูนะหนึ่งสองสาม นี่ไงเนื้อคู่ <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอก ใครอ่ะ ใครอ่ะครับ เธอคือใครอ่ะอย่างนี้ต้อง อยากรู้จักต้องกล้าทักนะท่านผู้ชมอยากรู้จักต้องกล้าทักนะ เราจะลองไปทักเธอดูดีกว่าว่าเธอจะตอบหรือเปล่านะครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือตัวอย่างวิดีโอของเรานะครับ ผมเอาเป็นว่านะครับผมถ้าใครอยากดูก็มาเมนใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับท่านผู้ชม ยังลงไม่ได้หรอกเพราะว่าคลิปก็ยังตัดยังไม่เสร็จนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่านะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมกด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามเลยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สาวท่านผู้ชมสาว